การภาวนาก็ไม่มีอะไรหรอก <coughs> ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก การปฏิบัติ <coughs> ปฏิบัติภาวนาก็เพื่อให้เห็นความคิดของตัวเอง เห็นความคิดของตัวเอง เห็นอารมณ์ <coughs> ของตัวเองแค่นั้น ไม่ได้มีอะไรเลย ให้เห็นความคิดของตัวเอง ให้เห็นอารมณ์ของตัวเอง ให้รู้จักความคิด ให้รู้จักอารมณ์ นะ ไม่ได้ให้เวลาไปหยุดหยุดความคิด แล้วหยุดมันไม่ได้หรอก <coughs> ถ้าเราไม่รู้จักมันนะ เราต้องรู้จักมันซะก่อนนะเราต้องรู้จักความคิด รู้จักอารมณ์ซะก่อน เราถึงจะหยุดความคิดหยุดอารมณ์นั้นได้ นะเห็นไหม นะมันมันมันคิดของมันเอง มันคิดของมันเอง เราไม่ได้คิดที่ไหน มันคิดขึ้นมาเองมันคิดขึ้นของมันมาเอง เราไม่ได้คิดเลย เราไม่อยากจะคิด เห็นไหม แต่มันคิดขึ้นมาเอง มันเกิดขึ้นมาเอง เห็นไหม มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นแหละ <coughs> มีเหตุมีปัจจัยให้มันคิดมันก็คิด นะถ้าไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยมันไม่เกิดขึ้นนะ นั่นการปฏิบัติการภาวนานะ <coughs> มันไม่ได้ยากเหมือนที่เราคิดหรอก นะ เพื่อให้รู้จักอารมณ์ของตัวเองนะ ทันความคิดของตัวเอง นะ แล้วมันจะรู้ไปเรื่อยๆนะ <coughs> มันจะรู้ของมันไปเรื่อยๆแหละ นะมันจะแยกแยะออกว่าเราไม่ได้คิดมันคิดของมันเอง เราเป็นแต่เพียงผู้รู้รู้ความคิดรู้จักความคิด รู้จักอารมณ์ รู้จักความคิด เราไม่ได้มีส่วนกับความคิดนั้นเราไม่ได้มีส่วนกับอารมณ์นั้น มันอยากจะคิดก็เรื่องคิดเรื่องของมัน มันอยากจะคิด ก็เรื่องของมัน มันไม่คิดก็เรื่องของมันอีกนั่นแหละ เพราะมันเป็นเรื่องของมันมันไม่ใช่เรื่องของเรา มันจะคิดก็เรื่องของมัน เราก็รู้จักมันแค่นั้นเราก็ไม่ไปร่วมกับความคิด เราไม่มีส่วนร่วมหรือเราไม่ไปร่วม <coughs> ไปหลงอยู่กับความคิดนั้นอ้าวมันอยากจะคิดก็เรื่องของมันเราก็รู้จักมันเห็นมันรู้จักมันแค่นั้นแหละ เออมันอยากจะคิดก็คิดไป แต่เราไม่ไปคิดกับมัน แต่เรารู้จักมัน เรารู้จักมันเราเราเห็นมันเห็นไหม อารมณ์ต่างๆที่เกิดมาเห็นไหมเกิดมาภายในใจมันผุดขึ้นมาผุดขึ้นมามันจะแสดงให้เห็นให้เราเห็นอยู่มันจะเกิดขึ้นอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้าเรา เห็นดูมันอยู่เห็น มันก็จะเห็นอยู่อย่างนั้นแหละมันก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับอารมณ์ไหนเกิดขึ้นมาก็เกิดดับเกิดดับขึ้นเป็นเป็นอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรหรอก ดีชั่ว ทุกข์สุขเฉยๆเกิดขึ้นมา มันก็เป็นอยู่อย่างนั้นน่ะโลภโกรธหลงอาฆาตพยาบาทดีชั่ว นะ ที่มันเกิดขึ้นมาภายในใจของเราเห็น มันจะเห็นอยู่อย่างนั้นแหละเห็นอยู่แค่นั้นแหละ มันจะดีก็ดีเรื่องของมันมันจะชั่วก็ชั่วเรื่องของมัน มันจะผิดจะถูกก็เรื่องของมันอีกนั่นแหละไม่ใช่เรื่องของเรา มันเป็นเรื่องนอกทั้งนั้นน่ะ ของนอก ไม่ใช่ของเรา เหมือนต้นไม้ใบหญ้าเห็นไหม มันก็เป็นของนอก มันก็อยู่ของมันอย่างนั้นแหละ มันไม่ใช่ของเรา เราไม่ได้คิดมันคิดของมันเองแต่เรารู้จักความคิด แต่เราไม่ไปยุ่งกับความคิดไม่ไม่มีไม่มีส่วนร่วมกับความคิด มันจะนึกจะคิดอะไรขึ้นมาก็เรื่องของมันเราแค่รู้จักมันพอแค่นั้นแหละแค่รู้จักมัน เห็นมันรู้จักมันแต่ไม่เป็นหลงกับมัน ไม่มีไม่ไป ไม่มีไม่ไปมีส่วนร่วมกับความคิดนั้น คือมันอยากจะคิดอ้าวก็คิดก็เรื่องของมันเราก็รู้จักมันเห็นมันแค่นั้นแหละ เออมันก็เกิดดับเกิดดับของมันอยู่อย่างนั้นแหละ เป็นอยู่เป็นอันนี้เกิดดับอันนั้นก็เกิดดับอ้าวเห็นไหม เป็นอยู่อย่างนั้นแหละเป็นธรรมชาติของมันไงอืม ความคิดนี่มันก็เหมือนกับรถนะนะ ที่เรานั่งเราขับทุกวันเราเห็นทุกวันนะ เราต้องมี <coughs> เราไปนั่งอยู่ในศาลาเนี่ย เราไปนั่งอยู่ในศาลาริมทางเนี่ย เห็นไหมรถทุกวันเนี่ยเห็นไหม ไม่รู้รถกี่คันไม่รู้รถยี่ห้ออะไรไม่รู้รถอะไรมั่งวิ่ง อยู่ตลอดเวลาเลย นะ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนั้นอ่ะ <coughs> เราเป็นแต่เพียงผู้ดูผู้รู้ รู้ว่ามันเกิดขึ้นรู้ว่ามันมาแล้วมันก็ไปรู้มัน รู้มันเห็นมันตามความเป็นจริงของมันว่ามันเป็นอย่างนั้นแต่เราไม่ได้ไปวิ่งตามรถ ว่ารถนี้ยี่ห้ออะไรรถนี้ทะเบียนอะไร รุ่นไหนมีอะไรอะไรอะไรมั่ง สีอะไรเนี่ย เห็นไหม เราไม่ไปตามมัน เรียกว่าไม่หลงไปกับมัน ไม่หลงไปกับความคิดมันอยากจะคิดก็คิดก็เรื่องของมัน เราก็รู้จักมันแค่นั้นเองแค่รู้ แค่รู้แค่เห็นมันตามความเป็นจริงของมันว่ามันเป็นอย่างนั้น นี่ก็เรียกว่า รู้จักอารมณ์แต่ไม่หลงในอารมณ์ คือไม่มีไม่เข้าไปมีส่วนร่วมในอารมณ์นั้นในความคิดนั้น มันก็แค่นั้นเอง ไม่มีไม่ไปยึดมั่นเอา <coughs> อารมณ์เหล่านั้น พูดง่ายๆภาษาบ้านเราคือมันจะคิดก็เรื่องของมัน เราก็รู้จักมันเห็นมันแค่นั้นแหละ มันก็เป็นแค่ละครเป็นแค่ <coughs> ความคิดที่มันเกิดขึ้นมา <coughs> เป็นธรรมชาติของมันเราก็ไม่หลงกับมัน เราก็แยกมันมันจะแยกอยู่อย่างนี้แหละมันก็ เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะอืม เพียงแค่เราไม่รู้เราก็ไปเลยไปหลงอยู่กับความคิด ทีนี้พอมันคิดดีคิดชั่ว แล้วก็หลงไปกับมันเราก็เลยกลายเป็นกลายเป็นดีกลายเป็นชั่วไปตามความคิด แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ชั่วหรอก มันจะคิดดีคิดชั่วก็เรื่องของมัน ไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย เราแค่รู้จักมันเห็นมันตามความเป็นจริงเราไม่หลงไปกับมัน ไม่หลงดีหลงชั่วไปกับมันหลงผิดหลงถูกไปกับมัน อพอมันคิดดีก็บอกว่าดีพอมันคิดชั่วก็บอกว่าชั่วโอ้ยพอมัน มีความคิดว่ามันสุขมันก็สุขพอว่าคิดว่ามันทุกข์มันก็ทุกข์ว่ามันไม่ทุกข์ไม่สุขมันก็เฉยเฉยมันก็เป็นมันก็หลงอยู่กับเฉยเฉยนั่นแหละ จะทุกข์จะสุขหรือเฉยเฉยอุเบกขา ก็เรื่องของมันเองนั่นแหละไม่ใช่เรื่องของเราที่ไหนเรา เออเราแค่รู้จักมันเฉยๆ เออรู้จัก แล้วก็ปล่อยมันไป เพราะเป็นเรื่องของมันมันไม่ใช่เรื่องของเราใช่ไหมนะ สุขก็ไม่ใช่เราทุกข์ก็ไม่ใช่เราเฉยๆก็ไม่ใช่เรา เออ จริงๆมันเป็นอย่างนี้นี่แหละที่พระพุทธเจ้าสอนให้รู้จักความคิดให้ ทันความคิดให้เรารู้ทันความคิด ว่าความคิดนี่มันก็ไม่ใช่เรา มันคิดของมันเอง มันเป็นของมันเองนะก็ปล่อยไปใจมันก็สบาย เพราะมันไม่ได้ไม่ได้ไปทุกข์กับความคิดนี่นะ ความสุขเกิดขึ้นมาก็รู้สุขก็เรื่องของมันก็เฉยๆรู้มันดูมันรู้มันเฉยๆจะไม่ทุกข์ไม่สุขอุเบกขา ก็รู้จักอีก แต่ก็ไม่ไปติดอยู่ในอุเบกขานั้นก็รู้เฉยๆก็รู้ว่าเฉยๆเห็นไหมเห็นคือเห็นมันเห็นอาการเหล่านี้เห็นอาการของจิตนะครับ เป็นกิริยาเป็นอาการของจิตนะกายที่มันเคลื่อนไหว เราก็เห็นเราก็รู้จิตที่มันนึกคิดเราก็เห็นเราก็รู้นะแค่รู้เฉยๆนะ เออไม่ไปนึกไปคิด <coughs> ไม่ไปนึกไปคิดกับมันไม่มีส่วนร่วมกับมันแค่รู้จักมันเห็นมันเฉยๆนะแค่นั้นเอง นะการปฏิบัติธรรมแค่นั้นเอง นะ ง่ายดูเหมือนง่ายนะเออ <coughs> ฉะนั้นเราอยู่ในฐานของเรา เราอยู่ในฐานของเรา เราต้องมีฐานสินะ เราต้องมีฐาน ถ้าเราไม่อยู่ในฐานของมัน เราก็กระเจิงไปกับมันเนี่ย เราก็หลงไปกับอารมณ์เหล่านั้นแหละ นั่นคือเราไม่อยู่ในฐาน ฉะนั้น <coughs> เราต้องอยู่ในฐานของเรานะ การปฏิบัติภาวนาให้อยู่ในฐาน ฐานอันเป็นที่ตั้ง ของ <coughs> ผู้รู้นะ ผู้รู้ท่านก็มีฐานนะ ต้องรู้ ถ้าไม่มีฐานจะทำไงก็สู้กับข้าศึกไม่มีฐานทัพเป็นของตัวเอง ไม่มีที่กำบังก็เสร็จอะสินะ เราก็อยู่ในที่ในฐานของเราฝึกซ้อม <coughs> ฝึกซ้อมตัวเรา ก็ฝึกสติของเราเนี่ยให้มันแข็งแรง ฝึกสติของเราให้มันแก่กล้าขึ้นนะ ให้มันแก่กล้าขึ้น เมื่อสติของเรามันแก่กล้าขึ้น ปัญญามันก็จะรู้ของมันเองนะ นะ แล้วมันก็จะได้ไม่ไปหลงอยู่กับอารมณ์ทั้งหลาย อารมณ์ดี อารมณ์ชั่ว อารมณ์ผิด อารมณ์ถูก เห็นไหม บาปบุญนรกสวรรค์มรรคผลนิพพานมันอยู่ก็ไม่ไกลหรอกอยู่ที่ใจของเรานั่นแหละ <coughs> นะ ไม่ต้องไปรู้อะไรมากหรอก รู้จักความคิดนี่แหละ แต่ไม่หลงกับความคิด มันคิดอะไรขึ้นมาก็รู้จักมันเห็นมันตามความเป็นจริงของมัน แต่อย่าไปหลงอยู่กับมัน อย่าไปมีส่วนร่วมกับมันแค่นั้นแยกมันออก เออ เห็นไหม เพราะความคิดสังขารเหล่านี้มันเป็นของภายนอก มันไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่เราคิด มันคิดของมัน เห็นไหม มันจึงเป็นอัตตาหรืออนัตตาล่ะ ดูมันที่ มันเป็นของมัน มันไม่ใช่เรา เป็นอนัตตา พุทธเจ้าบอกว่าเป็นอนัตตา ขันธ์ห้าเป็นอนัตตา แล้วก็ดูดิ กว่าจะรู้ กว่าจะเห็นอย่างนี้ได้ ก็ต้องฝึกสตินั่นแหละ ให้มันแข็งแรง ให้อยู่ในฐาน อันเป็นที่ตั้ง เรียกว่ากายเวทนาจิตธรรม เห็นไหม เราต้องอยู่ในฐาน ต้องมีฐานนี่ ต้อง ต้องมีฐาน แล้วก็ฝึกสติของเราให้มันแข็งแรง ให้มันแก่กล้า ค่อยๆเดิน ค่อยๆย่างนั่นนะ ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ <coughs> เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็แข็งแรงอ่ะ สติมันแข็งแรงขึ้น เดี๋ยวมันก็วิ่งเอง พอมันวิ่งมันก็ทันกิเลสที่นี่ มันรู้ทันกิเลส รู้ทันความคิด แต่นี้มันก็ต่อสู้กันได้นะ เออ ต่อสู้กันได้ <coughs> ไม่กลัวแล้วนะ เพราะฐานเราก็ดี ฐานเราก็แข็งแรง ฐานอันเป็นที่ตั้งแห่งการภาวนาน่ะนะ <coughs> เห็นไหม สติปัฏฐานทั้งสี่น่ะนะ กายเวทนาจิตธรรมนะ กายคืออะไร กายคือตัวเราเนี่ยแหละ เวทนาคือความรู้สึก นึกคิดเนี่ยนะ จิตนี่ ผู้รู้ จิตมันจะรู้ของมันนะ อยู่ในฐานคือธรรม มีธรรมอันเป็นที่ตั้งว่าตั้งอยู่ในธรรมนั่นแหละ ทีนี้เมื่อรู้จักความคิดรู้ทันความคิดรู้จักความคิดไม่หลงไปกับความคิดนะ เราก็มีเครื่องอยู่มีที่อยู่มีที่ตั้งนะก็เรียกว่ามีธรรมเป็นเครื่องอยู่ มีวิหารธรรมคือมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ของผู้รู้นะ เห็นไหม ไม่มีอะไรหรอก ความคิดเกิดขึ้นก็รู้จัก รู้จักมันเห็นมันตามความเป็นจริงไม่หลงไปกับมันนะเห็นไหมเออมันอยากจะคิดก็เรื่องของมัน มันไม่คิดก็เรื่องของมัน มันไม่ใช่เรื่องของเรา เราแค่รู้จักมันเห็นมันตามความเป็นจริงแค่นั้น ไม่หลงไปกับไม่หลงไปคิดกับมัน เห็นไหมมันก็ไม่ทุกข์แล้วท่านี้เพราะมันเห็นแล้วว่ามันความคิดนี่มันไม่ใช่เราเห็นไหม เออ มันจะคิดชั่วคิดคิดชั่วคิดดีก็เรื่องของมันอีกไม่ใช่เรื่องของเรามันจะคิดดีคิดชั่วคิดบาปคิดบุญ อะไรสารพัดสารเพนะ คือความคิดความปรุงแต่งเกิดขึ้น นั่นแหละ มันเป็นของนอกทั้งนั้นมันไม่ใช่ของเรา เราไม่ได้คิดกับมันมันคิดของมันเองก็เรื่องของมันสิมันอยากจะคิดก็เรื่องของมัน มันไม่คิดก็เรื่องของมันเรื่องของเราก็อยู่ของเรา อยู่กับ <coughs> ผู้รู้ อยู่กับผู้รู้ ตามภาษาสมมุติเขาเรียกว่าอยู่กับผู้รู้ <laughs> จริงๆแล้วผู้รู้ก็ไม่ใช่เราหรอก รู้มันก็รู้ของมันเองมันก็รู้จากการที่เราสร้างเหตุไว้นั่นแหละคือสติที่เราฝึก นั่นแหละ <coughs> นะ ฉะนั้นการปฏิบัติธรรม <coughs> มันต้องมีที่ตั้งถ้าฐานของเราไม่ดีวันมันก็หวั่นไหวจิตมันก็หวั่นไหวผู้รู้ก็หวั่นไหว และผู้รู้นี่แหละมันจะกลายไปเป็นผู้หลง หลงไปกับอารมณ์ใช่ไหมหลงไปกับสังขาร หลงไปกับรูปกับนามเห็นไหม จริงๆมันไม่มีเราหรอก ไม่มีอะไรสักอย่างละ <coughs> แม้แต่ผู้รู้ก็ยังไม่ใช่เราเลย นะ ไม่มีเรา มีแต่ขันธ์ห้ามันเป็นของมันมัน อ่ามันทำงานของมัน <coughs> สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เป็นแต่เพียงความรู้สึกนึกคิดก็เป็นแต่เพียงอาการ กิริยาของจิตทั้งนั้น นะที่มันเกิดขึ้น เราไปหลงมันเองหลงอยู่กับความคิด คิดว่าตัวเองคิด นี่เห็นไหม เราคิดฉันคิดแกคิดคุณคิดเห็นไหม ฉันพูดแกพูดกูมึงพูดเห็นไหม กูทั้งนั้นเลย ถ้าเราเห็นมันจริงๆนะโอ้ย มันไม่ใช่เราเลย ความคิดความอ่านทั้งหลาย ความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายมันเป็นของมัน เราแค่รู้จักมันเฉยๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นว่ามันคิดไหมเออเห็น นะเห็นไหม เห็นว่ามันคิดไหมเห็นรู้จักว่ามันคิดไหมเออเห็น รู้เห็นแค่นั้นเองเฉยๆรู้เฉยๆเห็นเฉยๆ ตาเห็นรูปก็เห็นเฉยๆนะ เห็นไหม หูฟังเสียงก็ฟังเฉยๆได้ยินไหมเห็นไหมเห็น ได้ยินไหมได้ยิน ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอายตนะภายนอกภายในเกิดขึ้นกระทบกันเป็นยังไงก็ แค่รับรู้รับทราบเฉยๆ แต่เราไม่ใช่ ผู้เห็นเราไม่ใช่ผู้รู้เนี่ย ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ไม่ใช่เรา รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์ก็ไม่ใช่เรานั่นเห็นไหม มันไม่มีเราต้องบอกพูดง่ายๆรูปนามไม่ใช่เรา กายนี่ก็ไม่ใช่เรา ใจนี่ก็ไม่ใช่เรา อืม เอาให้หนักๆเข้าไปอีกผู้รู้ก็ไม่ใช่เรา นั่น มันเป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้นอืม ไม่หลงไปกับความคิดเขาเรียกว่าไม่หลงไปกับความคิดไม่หลงไปกับการได้เห็น ตาเห็นก็ไม่หลงหลงกับการเห็นหูฟังเสียงก็ไม่หลงไปกับเสียงที่ได้ยิน จมูกที่ดมกลิ่นนะเราก็ไม่หลงไปกับการดมกลิ่น นะ ลิ้นลิ้มรสก็ไม่หลงไปกับรสชาติของอาหาร กายสัมผัสเย็นร้อนถูกต้องเย็นร้อนอ่อนแข็งนุ่มนวลเนื้อน่าสัมผัสอ่อนละมุน น่าจับ น่าสัมผัสก็ไม่หลงไปกับมันรู้จักมันเห็นมันรู้จักมัน จิตใจ ธรรมอารมณ์เกิดขึ้นอะไรที่เกิดขึ้น ความรู้สึกนึกคิดต่างๆ จะทุกข์จะสุขจะรักจะโลภจะโกรธจะหลงก็ไม่หลงไปกับอารมณ์เหล่านั้น ไม่หลงไปกับสิ่งเหล่านั้นแค่รู้จักมันเห็นมันตามความเป็นจริงไม่หลงไปกับสิ่งเหล่านั้นถ้าเรียกว่าไม่หลงไปกับอารมณ์ นั่นมันมีแค่นั้นเอง ถ้าเรารู้จักมันเห็นมันรู้จักมันตามความเป็นจริงอย่างนี้ มันก็จบ ไม่ยึด ไม่เอามาเป็นของเราเพราะมันไม่ใช่ของเรา เออมันเป็นของภายนอก เหมือนของ ที่มันอยู่ภายนอกเราเหมือนคนอื่นมันไม่ใช่เราเห็นไหม ของที่มันไม่ใช่ของเรา เวลามันเกิดอะไรขึ้นมาเราก็สบายไม่ทุกข์กับมันเห็นไหม อารมณ์ก็เหมือนกันความรู้สึกก็เหมือนกันมันก็เปรียบเสมือนกับของภายนอกของคนอื่น ความรู้สึกนึกคิดที่เกิดขึ้นมามันก็เป็นของภายนอกเป็นของเหมือนเหมือนกับของของคนอื่น มันเกิดขึ้นมาเราก็สบายเพราะไม่ใช่ของเราเราไม่ได้คิดกับมันเราไม่ได้ทุกข์กับมันเพราะมันไม่ใช่ของเรา เห็นไหม เราก็ปล่อยมันไป ตามภาษาของมันตามเหตุตามปัจจัยของมันไม่ยุ่งกับมัน คือเราไม่ยุ่งกับมัน ไม่หลงไปกับมัน เราก็อยู่ของเราอยู่ในฐานของเรา คือฐานธรรมของเรา ฐานทัพของเรา คือธรรมมีธรรมเป็นที่พึ่ง อ่ามันไม่หวั่นไหว อะไรจะเกิดขึ้นมา อารมณ์ไหนจะเกิดขึ้นมาก็อยู่ในฐานทัพของตัวเอง อ่ามีธรรมมีธรรมเป็นที่พึ่งครับเห็นไหม มันไม่หวั่นไหว เพราะมันรู้มันเห็นตามความเป็นจริงว่าโอ้ อะไรมันจะเกิดขึ้นมาก็แค่นั้นแหละเพราะมันไม่ใช่ของเราเราไม่ได้ มีส่วนร่วมมี เกี่ยวข้องอะไรกับมันมันอยากจะคิดก็เรื่องของมันไม่มันไม่คิดก็เรื่องของมันเออแค่รู้จักมันเฉยๆนั่นเห็นไหม เออ อารมณ์ ที่เกิดขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างอืมมันจะเป็นภายนอกภายใน อายตนะภายนอกตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์มันกระทบกันก็เกิดขึ้นมามันสะเทือนไปเลย สะเทือนถึงใจไหม อ่าถ้ามันยังสะเทือนอยู่ยังใช้ไม่ได้ อืมถ้าใจมันยังขุ่นมัวอยู่ยังใช้ไม่ได้ อ่า เห็นไหม เราต้องอยู่ในฐานต้องฐานของเราต้องหนักแน่น ไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์ก็บอกเห็นไหมไม่หวั่นไหวไปกับ <coughs> รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยนะ อายตนะภายนอกภายในอู้ สารพัดสารเพที่มันจะเข้ามา ถ้าฐานเราไม่ดีเสร็จ ฐานเราไม่มั่นคงเสร็จมันหมด ลมหมดเห็นไหม คืออะไรก็คือมีธรรมนั่นแหละเป็นฐาน ฐานอันเป็นที่ตั้ง ของการภาวนาเมื่อจิตไม่หวั่นไหวจิตมันอยู่นะมันรู้นะมันเห็นตามความเป็นจริงแล้วโอ้ จิตมันก็ไม่หวั่นไหวอะไรจะเกิดขึ้นมาความคิดอะไรจะเกิดขึ้นมา อืม ตาเห็นรูปก็ไม่หวั่นไหว อืมบอก หูฟังเสียงก็ไม่หวั่นไหว ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะภายนอกภายในกระทบกันขึ้นมามันไม่หวั่นไหวใจมันไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งเหล่านั้น นี่แหละที่พระพุทธเจ้าบอกว่านี่แหละคือธรรม ธรรมนั้นไม่หวั่นไหวไปกับโลกธรรม ไม่หวั่นไหวไปกับกิเลสนั่นแหละพูดง่ายๆไม่หวั่นไหวไปกับความรู้สึกนึกคิดกับ สิ่งที่ เห็น นะ สิ่งที่รู้ที่เห็นอยู่เป็นปกติอยู่กับชีวิตประจำวันเห็นไหม ธรรมะมันมีอยู่กับชีวิตประจำวันอยู่กับชีวิตประจำวันเรานี่แหละไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกไม่ได้อยู่ <coughs> อดีตไม่ได้อยู่อนาคตหรอกมันก็อยู่กับปัจจุบันนั่นแหละรู้เห็นตามความเป็นจริงของมัน เพียงแต่ไม่หลงไปกับมันแค่นั้นเองไม่หลงไปกับอารมณ์ <laughs> ความรู้สึกนึกคิด เออไม่หลงไปกับความอารมณ์ไม่หลงไปกับความรู้สึกนึกคิดแค่รู้เท่าทันมันแค่นั้นเองไม่ไปไม่ไปยุ่งกับมันอ่ะพูดง่ายๆเออมันคิดมันอยากจะคิดเอาก็คิดก็เรื่องของมันเราก็รู้จักมันเห็นมัน แต่เราไม่ยุ่งกับมันเออเห็นนะแค่นั้นเอง อืมมันจะคิดด้วยคิดชั่วคิดดี เออก็เรื่องของมันอีกนั่นแหละไม่ใช่เรื่องของเราเราก็แค่เห็นมันรู้จักมันนั่นเห็นไหม เออมันไม่ใช่ของเรามันไม่ใช่เราคิด อืมเห็นไหม เราแค่รู้จักมันแค่รู้มันเห็นมันตามความเป็นจริงของมันแค่นั้นว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละ ตถตามันเป็นเช่นนั้นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น อืม มันไม่ใช่เราคิดมันคิดของมัน เราก็สบายเลยเห็นไหม ใจมันก็สบายใจมันก็ไม่ทุกข์เห็นไหม นั่นแหละความจริงมันเป็นอยู่อย่างนั้นมันอยู่กับตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่กับรูปกับเสียงกลิ่นรสสัมผัส อยู่ในปัจจุบันธรรมะมันมีอยู่ในปัจจุบันมันเห็นอยู่ในปัจจุบันเห็นไหม อ่า มันอยู่แค่นั้นมันเห็นอยู่อย่างนั้นมันเป็นอยู่อย่างนั้นธรรมชาติมันเห็นตามความเป็นจริงอย่างนั้นมันก็ปล่อยมันก็วาง มันไม่ยึดจิตที่มันไม่ยึด <coughs> กับความคิด จิตที่มันไม่ยึด กับอารมณ์ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นจะสุขก็ดีจะทุกข์ก็ดีจะเฉยๆก็ดี เห็นไหม มันก็เป็นอยู่อย่างนั้นแหละเพียงแต่เราไม่ไปยุ่งกับมันแค่นั้นเอง อืม เหมือนรถที่มันวิ่งในท้องถนนนะเห็นไหม เราไม่ไปยุ่งกับมันเราไม่ไปวิ่งตามมันหรอกทำไมไปบ้าวิ่งตามมันทำไมอ่ะรถมันก็วิ่งของมันเราอย่าไปวิ่งตามมันสิเราก็เหนื่อยสิใช่ไหมเราก็ทุกข์กับมัน เหมือนความคิดที่มันเกิดขึ้นมาเราก็วิ่งตามความคิดอยากจะมีส่วนร่วมกับความคิด คิดดีก็มีส่วนร่วมกับดีคิดบาปก็มีส่วนร่วมกับบาปเห็นไหม <coughs> มันพาให้ตัวเองทุกข์ เห็นไหม แต่ถ้าเราไม่มีส่วนร่วมมันจะคิดดีคิดชั่วคิดถูกคิดผิดก็เรื่องของมัน เราแค่รู้จักว่ามันถูกมันผิดมันดีมันชั่วแค่นั้นเองแต่เราไม่มีส่วนร่วม คือไม่เข้าไปร่วมกับมัน ไม่เข้าไปร่วมกับความคิดไม่เข้าไปร่วมกับการกระทำ มันก็จบ นี่แหละที่พระพุทธเจ้าบอกว่า เธอจงทำให้เนืองเนือง เนืองเนืองคืออะไรก็คือเนืองเนืองก็คือแบบนี้แหละ รู้จักมันรู้รู้จักความคิด เท่าทันความคิด <coughs> มีสติสติระลึกอยู่อย่างนี้ เห็นมันอยู่อย่างนี้เห็นอยู่บ่อยๆซ้ำๆเนืองๆเนี่ยนะ แล้วจิตมันก็จะเบื่อไปเองจิตมันก็จะ <coughs> คลายความสงสัยโอ้ที่แท้จริงแล้วมันเป็นอย่างนี้ธรรมพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ นะที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนท่านเทศก็เป็นอย่างนี้นะท่านไม่หลงไปกับสิ่งเหล่านี้นะพุทธเจ้า นั่นแหละ เป็นอยู่แค่นั้นไม่ได้มีอะไรมากมายนะ <coughs> นี่ก็คือ มาพูดให้ฟังเฉยๆนะเออพูดให้ฟัง เราไม่ได้ไปสอนใครหรอกเราไม่ต้องไปสอนใคร เราดูตัวเองทุกวันทุกวันเห็นอย่างนี้แหละ ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดอ่านทำก็เห็นอยู่อย่างนี้แหละอยู่กับชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ อืมเรายังไม่ได้บวชเราอยู่เป็นฆราวาสเราก็ปฏิบัติได้ทำได้เจริญได้ภาวนาได้ อ่าเพียงแต่ให้มีสติ <coughs> ของเราอยู่เรื่อยๆบ่อยๆฝึกของเราฝึกสติของเรานั่นแหละ อ่า ค่อยๆเดินค่อยๆลุกค่อยๆนั่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันคั่งมัน <coughs> สติมันแข็งแรงปัญญามันแข็งแรงเดี๋ยวมันก็วิ่งของมันเองเดี๋ยวมันก็ทันเองเดี๋ยวมันก็ทันความคิดเดี๋ยวมันก็ รู้จักความคิดทันความคิดเห็นไหมพอมันรู้จักความคิดทันความคิดแล้วมันก็ไม่โดนแล้วมันไม่โดนหลอกแล้วอายามันหลอกเรานี่หว่าเห็นไหม เราวิ่งตามมันแทบตายแต่สุดท้ายอ๋อเราโดนมันหลอกมา ทีนี้มันก็จะแยกตัวออกมาแล้วทางใครทางมันแล้วมันอยากจะคิดก็คิดไป นะฉันแค่รู้จักแค่เห็นเฉยๆโดนมันหลอกมาเยอะ นะ อยู่อย่างเอกเทศอยู่อย่างอิสระนี่แหละเรียกว่าใจที่มันเป็นอิสระจากความคิด อิสระจากอารมณ์ ไม่หลง ไปกับความคิดไม่หลงไปกับอารมณ์หรือสังขาร ใจมันก็อิสระนะจิตที่มันอิสระมันก็เบาสบายไม่ทุกข์ ทุกข์ก็เรื่องของมันจะสุขก็เรื่องของมันจะเฉยๆก็เรื่องของมัน เรื่องของเราคือรู้รู้เท่าทันความจริงแค่นั้นเองรู้ความเป็นตามความเป็นจริงแค่นั้นเอง นั่นก็จบ อืม ทำอยู่อย่างเงี้ยทำอยู่บ่อยๆเนืองๆฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็รู้ของมันเองแต่ต้องฝึกให้ถูกปฏิบัติให้ถูกนะ เออถ้าทำไม่ถูกผลที่มันเกิดขึ้นมันก็ทุกข์นั่นแหละ <coughs> แต่ถ้าปฏิบัติถูกทุกข์มันก็จะหมดไปเบาบางไปเรื่อย อืม นะทีนี้ก็จะรู้เองเห็นเองแหละมารู้เองเห็นเองก็ไม่ต้องไม่สงสัยละไม่ต้องไปถามครูบาอาจารย์แล้ว เออปฏิบัติเองเป็นแล้วทำเป็นแล้วเห็นไหมไปอยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติได้ทำได้ อยู่บ้านก็ได้อยู่ทำงานทำการก็ปฏิบัติได้ <coughs> ทำไร่ทำนาก็ปฏิบัติได้ ล้างถ้วยล้างจานซักเสื้อซักผ้าอาบน้ำโอ้ ตั้งแต่ตื่นจนหลับอ่ะ <coughs> ได้หมดเลยปฏิบัติได้หมดเลยเขาเรียกว่าปฏิบัติธรรมยี่สิบสี่ชั่วโมง เคยเห็นไหมเคยได้ยินไหม เออปฏิบัติธรรมยี่สิบสี่ชั่วโมงทำไมถึงว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง อ่าก็มันมีสติอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะเอาสิ มันมีสติอยู่รู้อยู่อะไรเกิดขึ้นก็เห็นอยู่รู้อยู่แรกๆมันก็บังคับแต่พอไปนานๆมันเข้าที่เข้าทาง มันก็ไม่ต้องบังคับ อืม อืมเมื่อฐานมันดีแล้วฐานมันไม่หวั่นไหวแล้วนะ สบายข้าศึกที่ไหนมันจะมาทำร้ายได้จะมาตีแตกได้ อ่า แต่ที่แตกนะถ้าฐานไม่ดี ถ้าฐานมันดีแล้วมันไม่แตกหรอกก็อยู่ได้สบายไม่กระวนกระวายไม่ต้องไป ตระหนกตกใจกับอารมณ์กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นใจมันไม่หวั่นไหวเพราะใจมันมีฐานมันมีที่ตั้งที่มั่นคงคือฐานธรรม มีธรรมเป็นกองทัพมีกองทัพธรรมหรือฐานธรรม <laughs> กายเวทนาจิตธรรมนี่เห็นไหมนี่ฐาน <coughs> นะอันนี้ก็ให้เราตั้งใจของเราเองปฏิบัติของเราเอง เราไม่ต้องไปดูคนอื่นนะดูตัวเองนั่นแหละ ธรรมะมันก็มีอยู่ในชีวิตประจำวันนั่นแหละเออเห็นมันรู้จักมันแต่ไม่ไปหลงกับมัน แยกมันออก มันจะ คิดอะไรจะปรุงแต่งอะไรก็เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเราเราก็แค่รู้จักมันดูมันรู้จักมันแค่นั้นเอง แต่เราไม่ไปร่วมกับมันหรอกเราจะอยู่ของเราอยู่กับผู้รู้ของเราแค่นั้นแหละ นั่นน่ะแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเลยนะ